ตอนนี้นะคะนั่งรอขึ้นเครื่องอยู่นะคะเราไปก่อนวาเลนไทน์ค่ะทุกคนช่วงวันที่ 90 ประมาณนี้เนาะ 90 11 ค่ะ ไป 3 วันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะพาไปไหนบ้างนะคะ ไปไหนคะ
ถ่ายเหรอ
ไปไหนคะ
อะไรค่ะ อุดรค่ะ
<laughs> ไปอุดรเหรอคะ ทำไมไปอุดรคะ
ก็จะไปถ้ำนาคา
อ๋อ อันนี้เป็นตัวละครหลักหรือว่าเป็นตัวละครลับคะคุณอะ ละครลับ ตอนนี้มาถึงอุดรแล้วนะคะ ก็รอรับกระเป๋าแล้วเรียบร้อยค่ะ กระเป๋ามาเร็วมากทุกคน ไม่ช้าเลยนะคะ บรรยากาศก็ ไม่ค่อยคนไม่ค่อยเยอะค่ะ โอเคค่ะ ก็ เป็นห้องทวินค่ะ คืนละ790นะคะเพื่อนๆ มาดูซิได้วิวอะไร เราก็อย่าคาดหวังเยอะค่ะทุกคน790สวัสดี ก็จะมีที่แขวนผ้าให้น้อยหนึ่งค่ะ ฮึบฮึบ ก็มีความ loft นะคะ ที่นี่ loft มาก คือหลังจากที่ไปเช็คอินโรงแรมแล้วนะคะ ก็มาไหว้ศาลหลักเมืองกันค่ะศาลหลักเมืองของอุดรนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะพาเดินชมนะคะ มาถึงตอนใกล้จะ4 โมงเลยค่ะ ก็นี่นะคะ ด้านหลังดิฉันไม่เห็นใช่ไหม เดี๋ยวไปด้านหน้า เขาจะมีที่จอดรถอยู่ สะดวกสบายไม่ต้องกังวลตรงนี้ศาลหลักเมืองที่นี่มีความกระซิบอยากจะบอกว่ามีปู่ท้าวเวสอยู่ด้วย ดังนั้นจึงต้องมาค่ะ ปีนี้ปีปู่นะคะ ทุกคนตามตัวเอกหลักของเรานะคะ ก็ นี่ค่ะ มีจุดที่ธูปเทียนทำบุญตามศรัทธาค่ะทุกคน
บูชาดอกไม้ชุดละ
นี่นางเอกของเรากำลังแสดงบทนำอยู่ปึ๊บ
ดอกไม้จะมีดอกบัวพวงมาลัยกุหลาบนะครับไหว้แล้วครบ3จุดแล้วนะครับ
ดอกไม้เขาจะมีเลย อย่างแรกทุกคนมาถึงเนี่ย ก็มานี่นะคะ มาอุดหนุนมาบูชาเช่าเนาะ ก็จะมีเขาเรียกซื้อสิเนาะ <laughs> ก็คือจะมีเซตนี้ 60 บาทนะคะ แล้วก็ธูปเทียนเนี่ยก็คือตามศรัทธาได้เลยนะคะ ธูป9ดอกนะคะ แล้วก็เทียน2เล่มใช่ไหมคะ ทุกคนเดี๋ยวเขาจะมีจุดไหว้กัน3จุดนะคะ ก็คือพระพุทธโพธิ์ทองตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็ศาลหลักเมืองค่ะ พามาดูนะคะ ตรงนี้ก็คือบรรยากาศขออนุญาตถอดนะคะ บรรยากาศดีนะคะ วันนี้เบียร์มาเนี่ยวันที่ 9 กุมภาพันธ์นะคะ ก็ลางานมาเลยนะคะ บินตรงมาจาก สุวรรณภูมิเลยนะคะ ก็ตั้งใจจะมาไหว้ศาลหลักเมืองก่อน แล้วก็ค่อยไป ที่อื่นต่อนะคะ เพราะว่าเบียร์มีความเชื่อเนาะ ทุกท่านก็ที่ติดตามนางฟ้าฉาบฉวยของเบียร์เนี่ยนะคะ ช่องเนี่ยก็คือจะรู้ว่าเบียร์จะไหว้ศาลหลักเมืองแทบจะทุกที่ที่ตัวเองไปนะคะ ก็มาคนเดียวบ้างมากับเพื่อนบ้าง แต่ว่าไม่ว่าอย่างไรก็จะ no condition for this นะคะ ไม่ว่าไปที่ไหนนะคะ ก็ต้องไหว้ศาลหลักเมืองนะคะกำลังไหว้อยู่เลยนะคะ นี่เขาก็จะมี นี่นะคะ เขาเรียกว่าเป็นพระพุทธโพทองนะคะ โอ้ต้นโพอยู่ด้านหลังค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ ที่นี่ก็ห้ามส่งน้ำนะคะโอเค นี่ค่ะพระพุทธโพทองเพื่อนๆก็เดี๋ยวอธิษฐานพร้อมเบียร์ได้เลยนะคะ เขาก็จะมีตัว คล้องแล้วก็ระฆังตามจุดเลยนะคะตรงนู้นก็มีเห็นปะ นี่ทุกคนขอให้ดังดังปังปังค่ะ โอเคนะคะตีให้ทุกคนเลยที่ติดตามช่องดิฉันนะคะแรกนะคะวันแรกมาถึงก็ได้มาไหว้ศาลหลักเมืองแล้วมาไหว้ปู่ท้าวเวสสุวรรณแล้ว พระพุทธโพธิ์ทองใช่ไหม ก็เป็นอะไรที่สดชื่นเริ่มต้นดีมากกับอุดรนะทุกคนเดี๋ยวเราไปติดตามกันว่าอุดรดิฉันไปไหนต่อและฉันมีความชอบสีส้มมากทุกคนคือ ตรงนี้ถนนเขาจะเป็นสีส้ม ดอกอะดอกทองกวาวหรือเปล่าไม่รู้ ดอกอะไรทุกคนใครรู้ตอบด้วยดอกอะไร ตอนนี้หิวมากเลยเพื่อนที่ฉันกำลัง search อยู่หรือเปล่าฉันคาดหวังอย่างนั้นไม่รู้ว่านางคุยกับผู้ชายหรือว่าหาร้านอาหารอยู่ ตรงถนนตำรวจค่ะทุกคน เพื่อนสาวดิฉัน ตัวแสดงหลักตัวเอกวันนี้ นางกำลังหาร้านที่นางจะพาไปรับประทานค่ะโอ้ โอ้ โอ้มีข้าวเปียกต่างๆ ก็มีอย่างเดียวปะคะ
มีวุ้นเส้นด้วยค่ะ
อ๋อเอานี้แหละอยากกินอันนี้เอานี้ด้วยค่ะ ค่ะเขาเรียกว่าข้าวเปียกนะคะ นี่ชามใหญ่โตค่ะ50 บาทอะทุกคนเพื่อนเขาอยากจะบอกว่าเครื่องแน่นมากดูที่นี่มีไข่กระทะด้วยมีข้าวเปียกนะคะ แล้วก็มีแกงเส้น ทุกคนดูความเส้นเขาเรียกว่าข้าวเปียกนะทุกคนเดี๋ยวฉันชิมเพื่อทุกคนค่ะรักทุกคน เฮ้ย อร่อย น้ำข้นด้วยอ่ะ แล้วดูความกระดูก นี่หมูยออยู่ในนี้ด้วยนะ โอ้ยโอ้ยอร่อยมาก นี่ค่ะ ก็คือมาซื้อของเตรียมเลยเพราะว่าเผื่อพรุ่งนี้ไม่ทันหรือว่าหาเซเว่นไม่เจออย่างเงี้ยนะก็คือว่าเบียร์คิดว่าแบบมันพกพาง่ายดีใส่กระเป๋าได้ถ้าเพื่อนๆว่าไซส์เนี้ยมันใหญ่ไปนะเพราะเราขึ้นไปขึ้นเขาใช่ไหม ก็อันนี้ก็ได้ก็ใส่เล็กกว่าก็10 บาทก็ได้นะมีหลายรสชาตินะคะอาจจะเป็น muesli bar สำหรับเบียร์แต่อันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนข้าวพองข้าวซอยตัดใช่ไหมคล้ายๆ muesli bar เหมือนกันเนาะได้อยู่6 บาทเลือกอะไรประมาณนี้แต่เบียร์อยากให้หลีกเลี่ยงพวกช็อกโกแลตแบบเป็นแท่งๆเลยถ้าเป็นความมีแครกเกอร์ความมีแบบตัวขนมปังนิดนึงอ่ะจะดีกว่าเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันละลายเผื่อว่าเราเดินไปแล้วอากาศมันร้อนเราก็ไม่รู้เนาะ ใช่ไหมเพื่อนๆ อย่างอันเนี้ยมีช็อกโกแลตเคลือบอาจจะแบบเสี่ยง ถ้าเป็นแบบ อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะ เราจะมาดูนะคะว่าเบียร์จะเตรียมของใส่เป้มีอะไรบ้างสำหรับพรุ่งนี้นะคะ เป้เบียร์คือไม่ใช่เป้ทุกคน ดิฉันจะฝากปาล์มเป็นส่วนใหญ่นะคะ เดี๋ยวนะหยิบให้ดูก่อน เบียร์ว่าจะห้อยอันนี้แหละ ไปแค่อย่างเดียว แล้วก็อย่างอื่นก็น่าจะฝากปาล์ม <laughs> ดูน่าสงสารไหม เดี๋ยวมาดูว่าจะเอาอะไรไปบ้างค่ะ ทุกคน ชุดนะคะได้มีการเซตไปแล้ว ดูชุดของปาล์มนะคะ <laughs> สีเขียว <laughs> พอดีสั่ง Shopee มาแล้วนะคะ ตัวนี้139 บาทนะเพื่อนๆไป แล้วก็อันนี้เบียร์ก็เอามาเผื่อด้วยก็สั่งจาก Shopee เหมือนกัน นี่ก็มีความกันแดดได้นะคะ แล้วก็เบียร์จะ มีหัวปัญหาเรื่องหัวเข่า แล้วก็ หมอนรองกระดูก แต่ว่าหลังๆดีขึ้นก็เลยเอานี้คุมเข่าหน่อยนึงนะคะ ดิฉันอยู่หน้าโรงแรมยามค่ำคืนชื่อเคลนะคะ ก็อยากจะบอกว่าเคลเนี่ยมีน้ำเต้าหู้ด้วยนะคะ แล้วก็มีฟาร์มาซีนนะเภสัช แบบอยู่ใกล้ตัวคุณเลย นี่คือล็อบบี้นะคะ ดิฉันเดินออกมาแล้วค่ะโอเคไหมรอบๆโรงแรมเนี่ย นี่ตัวแสดงนำเรานะคะ จะไปทานดังฝั่งกระนูนค่ะทุกคน ไปเราไปกันค่ะ ราคาจะนอนแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือเตรียมตัวนอนแล้วชุดนอนนะคะ ก็เพื่อนปามก็กำลังบอกว่า เธอมีโลกส่วนตัวอยู่นะคะ ก็ดิฉันซื้อน้ำเต้าหู้มาแล้วนะคะ ก็จะกินก่อนนอน ตอนนี้เราเตรียมชุดสำหรับที่จะขึ้นถ้ำพรุ่งนี้แล้วนะคะ มาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไง ตอนเดินขึ้นเขาเนี่ยอาจจะ ขอสมาธินะคะ อาจจะไม่รีวิวเยอะ คิดว่ารีวิวมันมากแหละ ขอตัวเองมีสมาธิกับการเดิน แล้วก็อยากจะสวดอะไร แต่ถ้าแบบมีแรงหรือว่าอยากจะทำทำอยู่แล้วค่ะ ทำแน่นอนนะคะ โอเค แค่นี้แหละ Good night เดี๋ยวเพื่อนปาล์มเขาจะกริ้ว บ๊ายบาย